ชาติเอง บวช เดือนแปด พอเดือนเก้าก็แข่งโนรา แข่งโนราชาติเล่นเวทจะสักอายุสิบห้า
ครับ
เด็กเป็นเด่น
ครับครับ
มันลืมตัวลงไปตี
อ๋อ
ผู้ย่อยมองก็เคยท้องแตกกระจายไปหมดเลยก็มัดไว้แล้วแกพุทธ
อืม
แกก็ว่ากู้อยู่ไม่ได้เนี่ยบวชแต่แม่เฒ่าก็ต้องไหว้ยาก็ต้องไหว้มาทำมากกับกลางวันนี้ไม่สมควร
โอ้
ก็จะต้องไป ก็จึงบังเอิญก็อาจารย์ซักมาแล้ว
อ่า
อาจารย์ซักมาก็เอาเปียวตุลงสิบเจ็ดปี
ครับ ครับ
เปียวตุลงจะสิบเจ็ดปียังข้าปริยัติมาได้ทันทุสมเอก จึงมาอยู่ไว้ก่อน มาอยู่ไว้ก่อนวันด้านจะให้ทำเอกกันเสียกว่าอาจารย์เรียนวิชานะ กบปลาเรียนบริเวณในของเราใต้ตัวโตก็ได้
ครับ
ก็ เจ้านายเรียนกฎหมายกบปลาจะมาเรียนเวท มันมันเกิดบันดาลอะไรคนมาอยู่กับมด ก็มันนึงก็ พาไปยืนบานเม็ดพุ่นลงกวาดวัดกวาดวัดใจไปโคนหรือไปใช้ก็ไม่รู้
โอ้
รู้จักใครก็ไม่รู้จักใครมาจะถูกโดนไม่ไหวก็ไป ไปบอกไปถึงหน้าเรือนจำ ถ้าวันนี้วัดไรก็ว่าเรือนจำโอ้ กูไว้มาปล่อยกินข้าวกันไม่เรือนจำเลยเนี่ยก็ ก็มาตามทางเลย ก็มาสามปลาออกกันมาวัดหลวงพ่อมัน
ครับอ๋อแปลว่าหมูบองครับ
หลวงพ่อมาลั่งบ้านในอำเภอเห็นคนในบ้านนั้นก็นั่งไรคน
ครับ
หืม ร่างร่างเรียกว่า แล้วคนก็จะ เขาไปอยู่ก็ทำไร ฮะ ก็ว่าเขาเกิดซ้อมวันแล้วสองวันแล้วเกิดไม่ออก
โอ้โห
เราก็ฉันเห็นรูปแลบแลบเลยนะ
ครับ
ไปมานี่บนอะไรไหม
ครับ
ก็นั่งไอ้คนตอนมาจุ่มพัวเลย
ครับ
ถ้าคุณตามาก็จะหาชื่อพลือ ก็บอกชื่อ ก็บอกชื่อกันหันโนนอนนไปไหนหันหัวไปไหน ก็บอกว่าหัวนอน ผมก็หันหัวก็หัวนอนแล้วก็สาย
ครับ
เรียกจิตวิญญาณมาลงในแข็ง แข็งเรียกความเจ็บมันก็ลงในแข็ง มาแข็งก็บีบบีบเดี๋ยวใจก็มันออกเลย
อ๋อ
บอกว่าแม่ทานนั่งอยู่กับนุกก็ไม่รู้ที่บอกว่าไปรับเด็ก
ครับ โอเค
ไปรับเด็กก็ไปรับเด็กแล้วพวกบุญนั่นแหละไม่เอ้ยเด็กก็
อาจารย์บีบดีว่าเขาอาจารย์
ฮะ
อาจารย์บีบดีว่าเขา
บีพี
นะนั่นเลยบีบแข็งเลยเจ็บแข็ง
มีเพลงต้องฐานเลยครับ
แปลงเนี่ยเด็กไม่ออก
มีเพลงฐาน
เด็กออกพอเด็กออกแล้วก็
เด็กอยู่นู้นเลยครับอยู่ในบ้าน
อ่า
นี่ก็เรียนวิชาได้อาจารย์
ก็ อ่า
ก็เรียนวิชาได้
อยู่จับก็เกิดเหรอ วิชาเกิด ผมเรียนไม่ในวิชาที่ที่ช่วยตัวเขาได้
อ๋อช่วยคนอื่น
ผมเรียนมาเม็ดนี่ ขอบพระพระวินัยขอบคราตัวไปเรียนสิ่งที่ช่วยตัวเขาได้ ขอบเจ้านายผมเรียนกฎหมาย
ครับ
ขอบพระอันธพาลให้เรียนเวท
ครับ
จึงได้ผมรับ อันธพาลตัวปากเป็ด กินเต็มเดือนก็จมผลพ่อเดือนสามพัน
ครับ
ทำอยู่สามสิบปีพอสิบปีก็เลิกเลย ก็ใช่
อืม
อันนี้ผมเรียนในต้นปฏิบัติอยู่ผมเอานักโทษมาไหว้ตั้งแต่วัดสี่สิบ มาทำวัดอันธพาลตัวตั้งปากเป็ด วัดผมต้มโดนหมดเลย
อ๋อ ที่ก่อนเป็นที่ลุงนะครับ
นั่นแล้วก็พอครบ สามสิบปีจะเลิกเลย
อ๋อ
เลิกสวยพ้นของปฏิบัติ
ครับ
เรียกว่าสวยพ้นของปฏิบัติเรียกว่าปฏิเวทธรรม พออายุหกสิบ ผมเดินจากนี้มีสมกัน ฟังตีห่วงป้าบงตัวบวนห่วง ยามน้อย บาดมาเดียวไป ไปโบนำโรน คิดว่าจะสวยพ้นของการปฏิบัตินะ
ที่เดินไปไหนครับ
เดินไปนอนปอนโรนเข้าใจส้น
ที่ เอาปัตตาลุงครับ
ก็จะลุ่งนะ
ฉันไปคนเดียว
องค์เดียวเลยค่อยมันเกิดใช่หรอ
เดินไปใช่ไหมครับ
เดินแต่นี้ไป
กี่วัน
เดินไปเป็นนานคืนนั้นก็
เดิน ไล่วันนะครับต่อถึง
ไล่เลย
ครับ
พอไปถึงแค่ก็ก็นอนกันในลาดนะลาด นั่นนะ
เข้าใจต้นครับ
ลาดก็อยู่ต้นนะ
ครับ
ไปนอนในป่า ป่ายางพอหลุงชาวคนที่มาบอกก็จะชนเอาบนไว้ห่วงบงตัวขอร้อยห้อน ถ้ามันอยู่ในคนลูกเขาจีเสียเพียงนี้ก็ไป
ครับ
พอไปถึงก็ คนป่าถึงได้
ครับเที่ยงกว่า
พอพอนี้ได้ไปถึงก็ที่ชั้นข้าวเออที่อาบน้ำมัน
ครับ
พออาบน้ำมาถึงอมนูมือเยงมันโรนเลย โรนอาบไม่ได้ เขาอุ้มผ้าไม่นึกถึงพอ พอของเราฐานจะทำสิ่งใดต้องอธิษฐานบารมีอยู่เสมอ ตัวอย่างเช่นแกรับข้าวสุกยายาของนางสุจินาแล้วไปท่านชั้นแกไม่นามเนรัญญราน
ครับ
ก็ท่านแกก็เที่ยงนะเที่ยงนะว่าอธิษฐานบารมีของข้าพเจ้าที่แล้วพรหมมาแล้วเป็นปุริยาเสียสมก็เสียกันนะ ถ้าถึงได้รับปุริยาแล้วข้อให้ธาตุนี้จะลอยขึ้นเนื้อน้ำพอกระชั้นแล้วก็ตั้งธาตุนี้ลอยขึ้นเนื้อน้ำแกมีปีติยินดีด้วยว่ากูจะจะสำเร็จผมเอามันซึ่งก็ผมมัวอธิษฐานที่เจ้าบารมีของข้าพเจ้า ในอาบน้ำไม่ทานผู้ตาผู้แก่เปรียบผู้สู้ผู้ใกล้ทานผู้ตาทานอาจารย์เล็กเล็กถึงเด็ดเสียชาติโลกนี้ถ้ามีในทรงจริงแล้วข้อให้น้ำนี้ อย่าให้โรนแรง พออาบได้ถ้าได้อาบน้ำวันนี้แหละตั้งแต่นี้ไปสามสิบปีจะไม่อาบน้ำนี่เรื่องมาสองปีแล้ว
อ๋อ อ๋ อันนี้ท่านไม่ไม่ต้องต้องน้ำเลยครับ
ไม่
อ๋อ
คือนี่พออาบแย่งไปเลยพออาบน้ำอาบน้ำได้เลย
อ๋อ
อาบแล้วก็อาบอาบแล้วซักบน
ครับ
วันนี้ก็ให้ไม่ทีนี้
ไม่วนก็ไปพวกมมันเลยนะ ไปซักซ้ำน้ำ น้ำกติต้านปารมีแล้วเทียนนะเอริมบัวนี่ ถ้าฐานผู้ใดใครผู้หนึ่งมาปกปริการข้าวเจ้าที่ตากอยู่นี่ก็ให้นำไปถวายพระกันแล้วรับส่วนบุญเต่าๆกัน ฮะ เสร็จแล้วก็ ข้าวเจ้าที่รักสักวนเสียสละ สมบัติของตนเอง ก็ให้โชคนี้ อย่าให้มิ่นทราบเกินไป ไอ้ ที่เขาอย่ามิ่นทราบเกินให้พออยู่ได้เลย
ครับ
จักไม่สักจีวรสามสิบปี ฮะ พอเสร็จแล้วก็กินข้าวนะ
ก็
ฉันข้าวฉันข้าวว่านในนกปฏิท่านหนาวดีใจบุญกุศลก็มา ถ้า อย่าให้ข้าวเจ้ารู้จักหิวเวลาห้านนะเดี๋ยววันอ่านในช่วงนี้ เนี่ยก็เจ้าจับชั้นวันนั้นว่าเอกาแต่งงานมา
อืม
สามสิบปี แต่ทุกวันนี้กำลังไม่ให้ทุกชั้นนมบนเตียง มันไม่เป็นบริสุทธิ์เลยเป็นหมูตีตาแล้วฮะเป็นหมูตุ
ครับ ก็ ก็มันตามตั้งค่านครับมันไม่ปลื้มไม่ปลื้มรอยฐานก็นั้น
นะ เออ
ตุ้งหิ้วเกิน
<laughs> ครับ
อ่า
ตุ้งต้องรักษาสุขภาพ
ถึงจะไม่ใช่ข้าวนี่กับนมมันเป็น
นม
ส่วนเสริมครับ
ลูกมาก็กินมั่งเลย
ครับ มันก็จำเป็นครับเพราะว่ามันต้องใช้พลังงาน
มันไม่ไม่ครบเลยนะ
<laughs> ครับไม่ไม่ปลื้ม
ตั้งแต่นั้นมาถึงนี้เลยครับนี่ทุกวันนี้
ครับ
นี่ภาคปฏิบัติ สวยพ้นก็ปฏิบัติ
ครับ
แต่ที่ท่านไม่อาบน้ำ ถ้าในปีได้รับอานิสงส์
ครับ
อานิสงส์ฉันเห็นด้วยตนเองคนอื่นไม่เห็น
ครับ
ฤดูร้อนก็ร้อน ฤดูหนาวก็หนาว อาจารย์เองร้อนก็ไม่ร้อนหนาวก็ไม่หนาว มันก็แมวนะมันไม่
ครับไม่รู้
อยู่เฉยๆ นะ
<laughs> คนบุญไอ้ช่วยอุ้มพ่อไป <laughs> ครับ
มันก็แมวนะ เคยไม่อาบน้ำไปนะเราไม่ทราบอะไรนะ
ไม่ไม่
ทราบเหมือนกันแล้วไม่มากเลย